โอ้ยห้องอย่างนานนะพี่อยู่ไหนอะพร้อม
ก็อยู่เนี่ย
จริงเหรอพี่
ปุ่มปุ่มปุ่มจะบอกให้ว่าเลดดี้แบบมันเล่นไงสัตว์
ในคลิปนั้น
เฮ้ยตาแรกตาแรกเชียวต้องมาบุก bathroom เว้ย
แอนฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะฮัลโหลฮัลโหล where you from man ฮัลโหลฮัลโหลมึงกด B พูดสี่ควายมันไม่ดีต่อสุขภาพ
โอ้ยโอ้ยอ้าว
อะไรเนี่ยมึง
โอ้
Last player standing.
อายุแล้วก็ได้ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะเฮ้ยแม่ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่
ไม่เนี่ยบอกแล้วแผนบุก bathroom มันเป็นแผนที่ดี
ดี
พร้อมเขาดูตรงนี้พร้อมดูตรงนี้เฮ้ยพร้อมนี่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 ไป let's go boy ไป let's go B กันเถอะมันบังหลังมาหลังมา
เอ้ยพีบังพอ
พี่หมา
ตายโอ้โห
โอ้ย
โอ้โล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 
Don't let me down now.
ไอเนี่ยบีบีมันตันแล้วเดี๋ยวพี่แฟดตามนะ พี่จะวิ่งไปแล้วโอ้
Hawk out.
Last player standing.
กูอยู่ตรงเฮ้ยเลยเฮ้ยเราเก็บเสียงก่อนโอเคไหม
แค่จะบายไหมแค่จะบายไหม
เราเก็บเสียงดักดักดักไอ้ไอ้พี่มาดักตรงนี้เลยพี่พี่มาดักตรงนี้เลยไม่ใช่บิมนี่มา
บีมก็พี่พร้อมอ่ะ
เว้ยอ้าวพี่พี่ตาย
วางกระเพงเข้าไป
Good attempt.
Last player standing.
Three down.
มาแล้วเฮกเตอร์
แม่งเพิ่งยิงสองเม็ด
มับ
มาแฟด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 เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในแฟดเข้าไปข้างในแฟดสวย
No charges left.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ยไปดูหลังนี้วัดเวนเอ้ยเวนเอ้ยอ้าเวนเอ้ยติดแต่เฮลนะ
Last player standing.
โอ้แตก
เงียบแล้ว
เดินเดิน
เออดี
เดินเออ
ฆ่าตัวเองตายแม่งเลย
เออ
ฮิวฮิว
Healing. Reloading.
ฮะมา scatter ตรงไหนฮะ
โอ้โห
ไปเลยแมกนัมบ่อย
อีกะเล่คิวมาหากูหาพ่อไอ้เหี้ยตายได้เห็นไหม
Spike planted.
One enemy remaining.
โอ้
ปืนพร้อมเก็บ
เฮ้ย
แบงค์
แฟงไหนแฟงไหน
ไม่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
One enemy remaining.
แฟงแฟงตัวนี้แฟง
หลังหลังหลัง
เออ
แล้วมีไม่มองใครนะ
เอ
เอ้ยรัดรัดเลยเราต้องรัดเราถึงต้องชนะ เราถ้าเราไม่รัดเราจะไม่ชนะแฟนลึกแฟนลึกแฟนลึก สวย เพื่อนเราจะตายแล้วเซรีเซรีทำอะไรเซรีทำอะไร เซรีทำอะไร
Last player standing.
เมื่อกี้คือพุ่งขึ้นไปเห็นทุกตัวเลยทุกตัวกำลังยืนยืนเล็งปืนมา
up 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 I'm fuck I'm fuck up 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 โอเคโอเค
ฮะ ไม่อยากให้มันแฟงแล้วก็แค่ เชื่อใจเขาไม่พร้อม
ใช่ หลัง หลัง
ทำไม
Last player standing.
เสียทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ฮังฮัง ฮังฮิง
บักกี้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 
ฮุงฮุงฮัง
พ่อขี้หงายเหี้ย
ฮังฮุง ตาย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  ตายตายตาย เราเข้า B long แล้วแล้วแล้วพอเรามันมัน rotate มา B เยอะๆใช่ไหมเราค่อย warp warp เราไป warp กลับไป A เอ้ยไม่ต้องยังไม่ต้องยังเราต้อง aggressive เราต้อง aggressive ไป
ไม่เจอเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง oh my god อ่ะ พอหลุดเข้าไปแล้วพอหลุดเข้าไปแล้วพอหลุดเข้าไปแล้วจังหวะนี้พอหลุดเข้าไปแล้วอ้าว
รีไว้กูซี่ซี่
บิ
รีไว้ไหม
rotate rotate bro
Your duty is not over.
One enemy remaining.
วิ่ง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 
You will not kill my allies.
เฮ้ยเดี๋ยวมัน warp มาแน่นอนเสร็จดีเดี๋ยวมัน warp มาแน่นอนห้องนี้มันเหลี่ยมซิก เฮ้ยเสร็จดีมันมาแล้ว มึงรู้ได้ไง
One enemy
เสรีมัน low มัน low มัน low เสียเมียนติไม่เป็นไรเสรี ไม่เป็นไรเสรีเขาเชื่อว่าเสรีทำได้เสรี ulti ไปตรงนี้ได้เสรี ulti ไปตรงนี้
ปัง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 
มันโปรเข้าไปตายดิเข้าไปตายเข้าไปตาย วิ่ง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  อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายพร้อม ช่วยกู
Spike down.
สวยแพน
Spike planted.
สโมกที่มีสโมกก็เออ
ปังปังปงปิงปิงกระโดดทำไมอ๋อ
Stim beacon here.
หลังไม่ได้ดันความฟรีไฟดิฟรีไฟโอ้ย
Blinding.
ไปเลยไปเลยไปเลย
Forever.
ผมพีโนเฟก อ้าว อ่ะ
เออเอาเอาเอาเช็คกันมันไม่
มันรู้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 เวนเอ้ยหน้าประตูสองตัวหน้าประตูสองตัว
One enemy remaining.
Tactics failed.
นั่นแหละพร้อม
Bomb buddy
ไปไหนรีบไปไหนโชคดีนะเสรี
เฮ้ยไอ้เวกไอ้ดอกทองเออตายซ้ายเหี้ยเปิดประตูแล้วโยนระเบิดเข้ามาเนี่ยเออ
มีรอตรงนี้แหละ
เออเหี้ยเข้าหน้า
Spike planted.
มีตัวนี้มันเดี๋ยวนะมันแพนตรงไหน
อันเอ
อันเอ
มีตัวนี้มาตัวนี้ระวังตัวนี้ระวังตัวนี้โฟกัสหน่อยเพื่อน
Opponent killed.
One enemy remaining.
โชคดีนะ boys
โอ้ไม่นะเว้ย
Last player standing.
มาใครจะเข้ามาอยู่ใน wall บ้างต้อง mark อะ
ยิง
ไม่ใช่ตรงหน้าหรือว่า
Healing.
rotate ไหมหรือไง
ไม่น่าแล้วล่ะ
เอ้ยมันมา A พี่มันมา A
อ้าว elbow ตัวนึงว่าแต่เฮ้ยตัวสุดท้ายอยู่หน้าพร้อมพร้อมรู้ไว้ว่าด้วยว่าตัวสุดท้ายอยู่หน้าพร้อมซีรีส์หลอมๆซีรีส์หลอมๆพี่ต้องดันละพี่ต้อง pushing ละ
เดินยิงเลยนะ
One enemy remaining.
ไม่ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้นั่นไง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  heaven heaven
คุย
แล้วดูเลือดเสียสิ
ดังดังดังลุงสิง
อาทีวีตายเพราะระเบิดอยู่อะ
เฮ้ยเงียบ
สิงกังลุงบุงสิงกังลุงสิกะลุง
ไม่ทันละไม่ทันละ
สิกะลุง ซักซักซักไม้ดิกดิกซักไม้
อะไรคือ suck my dick
suck ก็คือเช็คไง suck อะ
Take one
และคือ dig
past this
dig dig มันย่อมาจากศัพท์ว่า dug
dig มันคือขุดใช่ไหม
เฟส D I C K อ่ะไอมันเป็น verb ช่องที่สองของไอ้ dug อะ
จะไป first อยู่อะ
โฟกัสซ้าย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 ย้ำย้ำโฟกัสซ้ายเมเดฟักเก
Wall raised.
นานก็ไปหมุนทีเลย
Spike down A.
ดูไปตอนนี้ทำไงฮะ
You will not kill my ally.
ให้กูตาย
เป็ดไปเลยแดนหนึ่งครั้ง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 ไม่ไม่ใช่ skill Q นะไม่ไม่ใช่ skill Q จังหวะนี้กระโดดมาแล้วฮะจังหวะนี้ไม่ยิงด้วยนะไม่ยิงของพี่จอยฮะจังหวะนี้กระโดดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหตีอะไรไม่ได้ฮะจังหวะนี้โอ้โหบินมาเลยเร็วเร็วเร็วพี่ซื้อปืนเร็วแต่สุดท้ายแล้วพี่ไปอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายแน่นอนอยู่ซ้ายแน่นอนระวังระวัง fucking gay
ปิง
ไม่นะมันฆ่าเราทุกคนพี่กัดหมากัดมันทีเดียวตายพี่เสรีไปเลยว้าวเป็นการช่วยชีวิตเสรีนะ
One less. Hawk out.
Fire in the hole! Healing over here.
วิ่ง
แล้ว
โอ้ยแพ้อย่างสมใจอนาถแล้วนะทีนั้นน้องรัก
Last player standing.
มันถามว่า
Attackers win.
โอ้